พี่โน้ตให้เองเลย
เชิญ เชิญเรียกฟ้องเลยฟ้องเลยฟ้องเลย
แน่นอน ทำตัวอย่างนี้นะ
เอาทำตัวไงป้า ถามว่าใครมาเยี่ยม
กูจะตอบมึงทำไมล่ะ
ก็อยากรู้ไง
ก็ไม่ใช่คนมั่นกูเลยพระสงฆ์บอก
แล้วคนที่ไหน
กูไม่รู้จัก
พระสงฆ์นี่คือผัวป้าเหรอ
เฮ้ยดูพูดเข้า นี่แหละจะตายเร็ว
ป้าใครมา
แต่ลุงดูเนี่ยมันจิ้มเราอยู่อย่างเงี้ย
ใครนะชื่ออะไรนะชื่อลุง
น้องสาวฉัน
ชื่อหอเลใช่ไหม คนนี้บัตรที่ชื่อหอเลอ่ะ
ไม่ได้ห่อเลหรอก
คนนี้หอแล้วหอหมก
มึงไหนห่อควาย
ป้าใครชื่ออะไร ชื่ออะไร
ดูมาตบเจ๊เนี่ย
สู้กันสิ
ตอแหลว่าจะกินหาว่าตบ
เอ้ย
ตอแหลเก่งนะเราเนี่ย
กูจะพูดกับพี่ศักดิ์นิน
เชิญ
มีตำรวจเยอะเลย
ตำรวจชื่ออะไรอ่ะ
เอ้ยเพื่อนเขาอ่ะ
ชื่ออะไร
กูไม่ตอบมึงหรอก
วันนี้วันนี้พอน้องสาวมาเยี่ยมนั้นพี่สายรุ้งมาเยี่ยมนะนี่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  ก้าวร้าวทันทีนักเลงทันทีมีพรรคพวก พี่สายรุ้งรู้ไหมว่าแกขโมยของผมไปเยอะมากเลยอะ
กูจะไปขโมยเลยมึงไม่ใช่คนบ้านกูเลยนี่
ขโมยผมไปเยอะมากขนมไปซื้อแล้วไม่เคยจ่ายตังค์เลยพี่สายรุ้ง
โอ
อ้าวทำไมอย่างนั้นนะ
้
ผมผมฟ้องบ้างเลยผมฟ้องบ้างเลย
จริงปะ
ไม่เคยจริงจะปากมาเลยไอ้ตายไอ้คนนี้ไอ้ตาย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 
พี่พี่สายรุ้งนั่ง
แต่ลุงไม่ต้องฟังแล้วนะ
อืม
เจ๊จะไปหยิบเงินมันได้ไงเราไม่ใช่คนบ้านเราเลย
พี่สายรุ้งฟังฟังผมนะ
ไม่ต้องฟังมาหรอก
อืม
เมื่อวานผมตื่นนอนไปปั้มผมในห้อง
ตายตายไอ้นี่แต่งเรื่อง
แต่เรื่องเรื่องจริงอะ
เฮ้ยมึงชี้อย่างนี้นะมึงตายเร็วแน่เลยพี่โนดบอกว่าจะเอาตำรวจมาแอบยิงมึง
เนี่ย แล้วตอนเช้าขโมยตังค์อีกยี่สิบ
ตายตายดูมันแต่งเรื่องพูดนะ พระสงฆ์สั่งเลยนะรัตนาบ้านเธอน่ะศักนินลัดดาวาสนาดานายมโนดไอ้คนนี้นะ
แล้ว อะไรติดปาก
เป็นคนอย่างนั้นนะ
บ้านกูก็มีที่ฉี่มึงเป็นชาวบ้านมันอยู่บ้านกูอะพระสงฆ์บอก
อืม
ป้า และใครฉี่แล้วเอาเอาผ้าไปเช็ดอ่ะใคร
เฮ้ยไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะกูไม่ทำทะเยอทะยานจากปากมึงพูดหรอก
แหมเดี๋ยวพอพี่กลับพี่จ๋า
เออกูไม่จ๋ามึงหรอกพี่ควาย
หนูหนูหนู เนี่ยพี่จ๋าหนูอยากเจอพี่มานานแล้ว
น้ำเจ๊อยู่ไหน
นี่นี่นี่ไม่ต้องให้กินพี่ไม่ต้องให้กินเปลือง
เฮ้ย ไอ้สัตว์
ไม่ต้องให้กินไม่ต้องให้กินไม่ต้อง
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักนินมา
ไม่พี่ไม่ต้องกินผมเอากิน
โอ้ยแต่ลุงอย่าให้มันถือดิ
ก็ไม่ให้อ่ะ
เฮ้ยมึงทำอย่างนี้นะเดี๋ยวคนมาแอบยิงมึง
ไม่ให้อ่ะ
พูดเขาดี
ของกูนะกูซื้อเจ๊ซื้อมานี่สิลุง
ป้า ป้าเคยซื้อของกินด้วยเหรอ
ใช่ฉันมีเงินพอพ่อพ่อแม่ก็อยู่ครบไม่ใช่ตัวมึงมาอยู่บ้านกูอย่างนี้เลย
ป้า ป้า บาทหนึ่งป้าไม่เคยออกเลยป้า
ไอ้พูดนะสิลุง ชีวิตเราเป็นยังไงพ่อแม่เราอยู่
ขี้เหนียวไง
มึงเนี่ยในปากหมาพูดในบ้าน
กินกินฟรีตลอด
เอ้ย
ต้องไม่ต้องเอ้ยหรอก
กูจะต้องไปคุยพระสงฆ์เทศในวัดในพระสงฆ์สั่ง
ผัวหรือพระผัวหรือพระ
พระสงฆ์
พระสงฆ์เป็นผัวป้าเหรอ
เนี่ยพูดอย่างนี้เนี่ยตายเร็วเลยเนี่ย
อ่า นี่นะ พูดมาได้ว่าซื้อป้าเคยซื้อของกินหรือจ๊ะ
อ้าวกูมีสตังค์พอนี่
อ่ะพี่แต่ลุงลองยิ้มตังให้ไหมดูให้ไหม
แต่ลุงอย่าไปฟังมันไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านเราเลย ศักนินรัตดาวาสนาดานายมโนดอุ้ยแม่เย็ดแม่เงอะมึงทำอย่างนี้นะกูจะบอกกับพระสงฆ์ให้เทศในวัด
แล้วพระถึงเทศนอกวัดได้ไหม
อืมเขาเทศได้ทั่วเนี่ย
พระสงฆ์เทศนอกวัดได้ไหม
ไม่ต้องถามกูนะ แต่ลุงเจไม่พอใจเลย
พี่แต่ลุงอย่าไปฟังก่อนนะพี่แต่อย่าไปฟังก่อนนะ
อย่าไปฟังมันนะ
ไปจับมือพี่เขาทำไม
น้องสาวกูนี่
ไม่ใช่
น้องบ้านกูในบ้านอะไรเหี้ย
เดี๋ยวก่อนดีกว่าอย่าให้กินอย่าให้กิน
ของเจนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน
ไม่ใช่ ของฉัน
แม่เย็ด
ไม่ใช่
เจ๊คนแถวนี้ก็บอกจะแอบยิง
ใครแอบยิงใคร
นี่แหละพระสงฆ์จัดการ
ยอยอยอ เราเอากล้องมาถ่ายเดี๋ยวให้พี่ใส่ลุงฟอร์มยืมตังค์เขาจะให้ไหม
ถึงไม่ต้องพูดนะ มันสอนอย่างนี้คือว่าไม่ใช่คนพระสงฆ์พูดกับเราเยอะเลยนะ
พูดว่าไงพูดว่าไง
บอกคุยกับมโนดมานะมโนดมันบอกว่าจะนำตำรวจมาแอบยิง
คุยว่าไง อ๋อนี่ไปทำบัตรประชาชนมาใช่ไหม
จ้ะ
อันนั้นหาไม่เจอ
ก็ไม่รู้น้ำฟ้า
สมบัติเยอะ
<laughs> ไม่น้ำฟ้าให้น้ำฟ้ามาแล้วอ่ะ
สมบัติเยอะ
เออแล้วหาไม่เจออืมใช่ไหม
ค้นหาไม่เจอ ป้า
มึงต้องมาเรียกกูในบ้านนะ
ใคร ไม่เรียกไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ย
เนี่ยนี่ตำรวจมาแล้ว
เชิญเชิญ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เชิญเชิญ
เดี๋ยวเถอะ
อืม
เดี๋ยวชีวิตจริงกูจะบอกพี่ศักดิ์นิน
นี่นะพอพอพอน้องสาวมาเยี่ยมวันนี้นักเลงเหลือเกินนี่พี่สายรุ้งมาเยี่ยมมาเยี่ยมคุณรัตนาหอเลเขา
เจ๊อยู่บ้านนี้
เนื่องจากว่าคุณรัตนาหอเลไปขโมยเงินพี่สายรุ้งมาห้า
ไม่ได้อยู่บ้านนี้
อยู่อยู่ด้วย
พัน
โอ้
กัน
พี่
ยไอ้แต่งเรื่องไอ้หน้าหมานี่ไม่ใช่บ้านฉันเลย
ป้าเขาเอาเงินมาพี่มาห้าพันเหรอ
โอ้ย
แล้วใช้ยังอ่ะพี่ใช้ยัง
ตายตายแล้วยืมเงินน้องเห
ใช้ใช้
ไม่ได้ยืมอืม
รอ
ยืม
เยี่ยม
เขาว่ายืมห้าพันนะได้ยินอ่ะ
เฮ้ยไอ้แต่งเรื่องไอ้หน้าอย่างนี้เดี๋ยวคุณตำรวจก็มาแอบยิงพระสงฆ์บอก
พระสงฆ์วัดไหน
เอ้ยวัดคาทอลิก
ผัวป้าเหรอพระ
โอ้ยดูพูดนั่น เราไม่ได้พูดผัวมันพูดผัวมันก็จะตายเร็วเลยพระสงฆ์บอก
พระวัดไหน
กูไม่บอกกับมึงหรอกกูไม่รู้จักมึงหรอก
ให้บอกหน่อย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 
กูไม่รู้จักมึงหรอก
บอกหน่อยบอกหน่อย
กูมีดเลย
เอาดิเอาดิเอาดิ
สัตว์
เอานักเลงเหลือเกินนะ
เย้ย นี่พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินนะรู้หมด
รู้ไงรู้ไงรู้ไง
ไม่ตอบมึงหรอก
เฮ้ยต้องตอบไหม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 
ดูนะน้อง เจ๊ไม่สบายใจเลย
เหมือนกัน
เออมึงแหกปากกูเลยเดี๋ยวคนเหยียบ
เอาไอ้คนแหกปากมันคือแกรัตนา
มึงเนี่ยไอ้ควายดอง
แล้วไฟดองแปลว่าอะไร
หมา
แกนั่นแหละหมา
มาชี้กูอย่างนี้นะ
เอาชี้ไง อืมอืมอืม ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
นี่แหละพระโดนใจให้สับ
ทำอะไร
ทำโทษ ใช่ปะ
ทำอะไร
ให้ตาย
ใครตาย
มึงตาย
อืมปากอะไรนะ
โอ้ยไอ้แม่เย็ดดิ
อะไรนะ
อย่างนี้กูจะบอกกับพี่โน้ตพี่ศักดิ์นี่
เหมือนกันเหมือนกัน
มันเฉือนคอเรานะ
อะไร อะไร
เฮ้ยเฉลุงเนี่ยทำเจ๊แรงเลย
เฮ้ย จะลุงดูเนี่ยเขาหยิกผมเลยเนี่ย
เฮ้ยมันไม่บีบคอเจ๊เนี่ยจะเจ็บมากเลย
โอ้ตายตายไหมตายไหม
เดี๋ยวชีวิตจริงนะกูจะพูดให้ตำรวจฟัง
พูดอะไรพูดอะไร ป้าป้าแลบลิ้นหน่อยดิ ป้าแลบลิ้นให้ เอฟ ซี ดูหน่อยดิ
มึงไม่ต้องมาสั่งกูนะ
น้ำอยู่
ป้า ป้า
เดี๋ยวมากันแล้ว
มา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  ป้า
โอ้มาจิ้มเอวเราเจ็บเลยเนี่ย
ไม่ได้จิ้มตะกิด
แม่งเอ้ย
อยากขอให้ตบปากเลย
เฮ้ยมึงอะหยาบคายบ้านกูนี่กูก็มาแอบยิงพระสงฆ์บอก
เดี๋ยวจะตบปากให้ดูจะตบปากให้ดู
เสร็จรู้มึงทำกับเจ๊เนี่ย
อืม
ทำอะไร
เจ็บเนาะ
คุณน่ะด่าฉันทั้งวัน
เจ็บมากเลยอืม
ฟ้องเลยฟ้องเลยฟ้องเลย
เดี๋ยวพี่โนดมาพี่ศักดินมา
ฟ้องเลยฟ้องเลยฟ้องเลย
ดูนะมันทำท่าทำทาง
มีเยอะจริงๆใช่ไหม
เดี๋ยวน้องสต็อปก็ได้
ป้า ฮะ
ถ้าโมไทยช่วงใหญ่ได้น้องพอก็ได้พอเมื่อกี้มันเกินอ่ะ
ไม่ไม่ เหรอโอเค
ให้เขากินหน่อย
ยอยอยอ
น้ำเจ๊นะ
เออ
ถ่าย
ฝากกดไลค์กดแชร์
กด ฝากกดไลค์กดแชร์
ให้ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ให้หมอปลาฟาร์มเล่ด้วยนะคะ
อวยพรให้ เอฟ ซี ก่อน
ขอพระอวยพระพรอย่างมากมายมหาศาลถูกหวยวันที่หนึ่ง
ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตาม
ให้ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ให้ช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยนะคะ อุ้ยแห้งเหรอ
อวยพรให้ อวยพรให้ เอฟ ซี ด้วย เขาดูป้าอยู่ทางบ้าน
ขอพระ อวยพระพรอย่างมากมายมหาศาลที่สุด ให้เจริญรุ่งเรืองให้มีรายได้ที่งดงามถูกหวยวันที่หนึ่ง
อืมถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสาธุ
โอเค โอเคโอ้ยน้ำ
ระวังหนามระวังหนามป้า
<laughs> บ้านทำไมเป็นอย่างนี้เนาะนะ
ทักเลย
เดี๋ยวชีวิตจริงน้องมาน้องก็มากันหมด พระสงฆ์เขา